สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่าน ได้มาเมื่อ3 วันก่อนครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับไม่ค่อยมีเวลาครับท่านทำงานไปด้วยนะครับต้องขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนน้องๆ ด้วยนะครับท่านที่เอาเหรียญแบบนี้มา ให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูทุกท่านชมครับท่าน ก็มีบางคนครับบอกว่า ทำไมจะเอาเหรียญที่ทำการล้างแล้วมารีวิวครับ มันไม่จำเป็นเลยเขาว่าอย่างนี้ครับท่านประวัติศาสตร์ของเหรียญจะหายไปเขาว่าอย่างนี้ครับที่คอมเมนต์มาหาผมนะครับ แต่ความคิดของผมบอกว่ามันไม่สวยครับ ความคิดของผมว่าบอกมันไม่สวยครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยมันก็เป็นจริงอย่างที่เขาว่านั่นแหละครับท่านอย่างที่เขาคอมเมนต์มานั่นครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ ประวัติศาสตร์ของเหรียญมันจะเห็นชัดเจนครับ นี่ครับ อย่างสีทองนี้ดูดีนะครับเนี่ย ดูดีนะครับเนี่ยถ้าทำการล้างแล้วจะเปลี่ยนสีเป็นแบบสีไหนครับจะสีทองแบบนี้เหลืองอร่ามแบบนี้ไหมอาจจะออกเป็นสีแดงอะไรประมาณนั้นแหละครับท่าน ถ้าออกเป็นสีแดงแล้วก็เปลี่ยนแนวทันทีเลยครับท่านจาก ประวัติศาสตร์ที่สวยงามจะกลายเป็นประวัติศาสตร์อีกอย่างหนึ่งอีกหน้าหนึ่งไปทันทีเลยนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ เรามาดูกันครับว่าเป็นลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบไหนครับท่าน ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีนะครับท่าน คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามเหมือนกันนะครับ แต่สีทองกลายเป็นสีดำครับเพราะว่าเหรียญยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่านดูสิครับตามขอบมุมนี้เห็น รอยดำปีชัดเจนนะครับไม่เป็นไรครับแบบนี้ล้างออกนะครับท่านไม่ใช่ว่าล้างไม่ออกนะครับ เบื้องหน้าพงท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชครับท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน แล้วบรมรูปพงท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหม คมชัดเจ๋วครับสวยงามเหมือนกันนะครับเหรียญนี้ครับ สุดยอดนะครับมีการสึกหรออยู่นะครับถ้าพี่มาแบบนี้เห็นการสึกหรอชัดเจนครับ นี่ครับแต่ไม่เป็นไรนะครับท่าน การสึกหรอแบบนี้มันเรื่องปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นี่แหละครับท่านไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับนี่ครับขอบเฟืองเหรียญนี้รู้สึกว่าจะโอเคอยู่นะครับเนี่ย สวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ยขอบเฟืองเหรียญนี้ครับสุดยอดครับท่านมีรอยบุบรอยบี้ไหมเราหมุนไปเรื่อยๆครับ ให้ครบรอบก่อนครับโอ้ครบรอบแล้วครับไม่มีเลยครับรอยบุบรอยบี้ครับสุดยอดครับท่าน เจ๋งเป้งเลยครับแบบนี้ครับโอเคมากนะครับสวยงามจริงครับแบบนี้ครับ หายากมากครับกว่าจะเจอได้แบบนี้ครับเหรียญที่สวยงาม คมชัดเจ๋วแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะธรรมดาจะเจอง่ายนะครับท่าน ดูสิครับเนี่ย สุดยอดครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรและติดอยู่ 1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่านมาดูครับเนี่ย ประเทศไทยครับ อักษรบวกอักษรเบลครับ สำหรับอักษรเบลนี่3ตัวเชื่อกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานี้นะครับท่าน สำหรับอักษรเบลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน จะได้ในเอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพ.ศ. 2536 ครับท่าน ถ้ามี15อันดับของเหรียญที่หายากนะครับท่าน เหรียญนี้จะติดอยู่ที่อันดับที่10ครับอันดับที่11ครับท่าน อันดับที่10คือปี40ครับนี่แหละครับจะเป็นอันดับที่11ครับ มันมีอยู่ครับ15อันดับเหรียญนี้ติดอยู่ที่อันดับที่11ครับท่านสำหรับปี2536นี้นะครับท่าน แต่1 ใน 10อันดับเนี่ยไม่ติดครับ ผลิตเลยเป้ามาเยอะพอสมควรครับท่าน ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมานิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราเบียครับ สำหรับปีพ.ศ. 2536 นี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 10,556,000 เหรียญนะครับท่าน 10,556,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับจุนซีนะครับตอนนี้ตกอยู่ที่เหรียญละ300 บาทไปแล้วครับท่าน โอ้โหครับ จาก250 บาทขยับขึ้นมาอีก50 บาทเป็น300 บาทไปแล้วนะครับท่าน สำหรับปีพ.ศ. 2536 นี้นะครับผลิตน้อยครับ10 ล้านเศษๆแค่นั้นเอง ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกที่เหรียญละ40 ถึง 60 บาทเลยนะครับ